ช่วงพอเพียงอย่างพ่อก็เพียงพอ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบูรพาค่ะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานศึกษาพอเพียงที่มีการสอนเรื่องของการทำโรงเพาะเห็ดควบคู่ไปกับการทำฟาร์มเลี้ยงไก่ โดยเน้นในเรื่องของความพอประมาณและการพึ่งพาตนเอง นอกจากนี้เด็กนักเรียนที่นี่ยังปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน เพื่อใช้ประกอบอาหาร เป็นการสร้างความพอเพียงแบบครบวงจร เพื่อให้นักเรียนสามารถลดรายจ่ายได้ค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกสะอาดศรีบูรพาเป็นสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้นักเรียนได้ไปจัดทำโครงงานเพื่อที่จะนำสู่การไปใช้ในชีวิตจริง เช่น โครงงานขนมโดนัทเค้กจิ๋ว โครงงานแปรรูปจากเห็ด แล้วยังมีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งนักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เกิดการเผื่อแผ่เป็นสังคมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
สิ่งที่หนูได้รับก็คือ การหารายได้เสริม ฝึกการค้าขาย ได้เผยแพร่ความรู้ให้กับชุมชนค่ะ
เมื่อโรงเรียนได้เป็นสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง ก็ให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถพึ่งตนเองได้ จนนักเรียนเมื่อจบการศึกษาจากเราไปศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพได้สู่สังคมอย่างมีความสุขค่ะ
นี่แหละค่ะ ความพอเพียงที่ทำให้เรารู้คุณค่าของสิ่งรอบๆตัว น้องๆ คนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆ ของศูนย์สถานศึกษาพอเพียง หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ www.sufficiencyeconomy.org ค่ะ